นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วป่าผืนใหญ่ที่เหล่าสัตว์ได้อาศัยพักพิงเกิดความแห้งแล้งกันดารมีแหล่งน้ำและอาหารไม่เพียงพอต่อการประทังชีวิตเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่อาศัยอยู่ที่แห่งนี้มาเนิ่นนานจึงตัดสินใจออกเดินทางด้วยหวังใจว่าจะเจอกับแหล่งหากินอันอุดมสมบูรณ์ มันเริ่มเดินรอนแรมอยู่หลายวันไม่ได้กินแม้กระทั่งน้ำสักหยดจนเริ่มหมดแรงเอายังไงล่ะเราเดินมาไกลขนาดนี้แล้วยังไม่เจออะไรควรตัดใจแล้วกลับไปที่เดิมดีไหมนะสุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหยบ่นกับตัวเองไหนๆก็มาแล้วเดินต่อไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะมันจึงรุดหน้าเดินต่อไปอย่างอ่อนแรง เดินมาได้สักพักไม่ทันเหนื่อยนักเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เหลือบไปเห็นองุ่นพวงโตแดงฉ่ำน่ากินนี่ไง โชคดีแล้วเราเจอองุ่นพวงใหญ่ขนาดนี้ถ้าได้ลิ้มลองคงหวานฉ่ำและอิ่มท้องหลายวันแน่ๆสุนัขจิ้งจอกไม่รอช้ารีบกระโดดคว้าองุ่นในทันใด ฮึบ อีกนิดเดียวฮึบเจ้าสุนัขส่งเสียงให้กำลังใจตัวเองอย่างฮึกเหิมแต่ทำอย่างไรก็ยังกระโดดไม่ถึงพวงองุ่นสักที ลองกระโดดจากหินก้อนนั้นดูน่าจะทุ่นแรงและเอื้อมถึงองุ่นพวงนี้ง่ายขึ้นอยู่นะว่าแล้วสุนัขจิ้งจอกจึงเดินไปยังก้อนหินนั้นพร้อมกระโดดขึ้นจนสุดแรงฮึบโธ่ อีกเพียงเอื้อมก็จะได้ลิ้มรสองุ่นแล้วสุนัขจิ้งจอกบ่นอย่างท้อใจแล้วพยายามขึ้นไปบนก้อนหินเพื่อกระโดดอีกครั้ง ฮึบสุดท้ายมันก็พลาดไม่อาจคว้าองุ่นมากินได้ อันที่จริงองุ่นพวงนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากินสักเท่าไรนักถ้าเรากัดเข้าไปอาจเปรี้ยวจี๊ดจนกินไม่ไหวเลยก็ได้ สุนัขจิ้งจอกแซงบ่นแล้วเดินทางต่อด้วยความหิวโซพร้อมหลอกตัวเองในใจเรื่อยไปว่าฉันมีความอดทนและความพยายามนะแต่องุ่นพวงนั้นคงเปรี้ยวเกินที่ฉันจะกินได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อคิดจะทำสิ่งใดก็ควรทำให้สุดกำลังที่มีอย่ายอมแพ้แม้ว่าสิ่งนั้นต้องใช้เวลานานเพียงใดก็ตามเพราะสุดท้ายแล้วความพยายามจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าเสมอดังนั้นเด็กๆจึงไม่ควรทำตามสุนัขจิ้งจอกผู้มัวโทษสิ่งอื่นรอบตัวแต่กลับลืมนึกไปว่าตนเองนั่นแหละที่ไม่พยายามมากพอ